เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะฮะซึ่ง EP นี้นะครับเรามาอยู่กับศึกดวลไทยประจำสัปดาห์กันนะฮะแต่สิ่งที่แปลกใหม่นี่ครับทุกคนเห็นอะไรไหมครับ นี่โอ้โหวิ่งไปวิ่งมาครับ จีนอส SSR นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหลังจาก จีนอส SSR เข้ามาในเซิร์ฟแล้วเนี่ยจะมีทีมแชมป์คนไหนนะครับหรือว่าในกลุ่มผู้เล่นศึกดวลคนไหนเนี่ยเอา จีนอสเข้ามาเล่นตั้งแต่วันแรกนะครับที่เข้ามาเลยไหมนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ และถ้าเอาเข้ามาเนี่ยเขาจะปั้นสุดขนาดไหนนะครับแล้วก็ตีโหดขนาดไหนนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูฮะ เรามาอยู่กับทีมแรกนะครับในฝั่งของทีมฮีโร่นะครับนี่แชมป์เก่าของเรานะครับทัตสึมากิหัวเขียวนะครับจำง่ายๆนะฮะจุดสังเกต <laughs> เขาก็ได้นำนะครับจีนอสเข้ามาเล่นก่อนเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นแค่4ดาวเท่านั้นนะอาจจะยังไม่ได้ปั้นอะไรสุดมากมายเท่าไหร่นะครับแต่ก็ว่าเป็นกรอบแดงนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้เนี่ยจะ boost damage แล้วจะยิงโหดขนาดไหนแล้วจะโหดกว่าทัตสึมากิหรือเปล่านะเนี่ยโดยหลักๆนะครับในทีมนี้เนี่ยก็จะมีจีนอส SSR นะครับมีเมทัลไนท์มีซอมบี้แมนนะครับมีทัตสึมากินะครับแชมป์เจ้าเก่ามีจักรพรรดิเด็กแล้วก็มีกาโร่นะครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่า6ตัวนี้นี่เป็น the best ของเขาเลยนะครับเป็นจุดไม้ตายเลยนะครับเดี๋ยวรอดูว่า จีนอส SSR กับทัตสึมากิเนี่ยจะสามารถระเบิดเซิร์ฟในวันนี้ได้หรือเปล่านะแต่บอกเลยครับว่าเห็นแค่นี้เนี่ยรู้สึกเลยว่าความมันเนี่ยมันกำลังจะปะทุแน่นอนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปดูอีกทีมหนึ่งกันดีกว่านะฮะ อีกทีมหนึ่งเนี่ยพลังอยู่ที่14,500,000นะครับอันนี้ก็เป็นกรอบแดงทั้งหมดเหมือนกันอุ้ยแล้วก็มี จีนอส SSR เหมือนกันเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสุดทั้ง2ทีมแต่ต้องดูนะครับว่าพลังค่อนข้างที่จะห่างกันนิดนึงนะครับทีมไหนเนี่ยจะได้ครองแชมป์ไปนะครับก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะส่วนทีมนี้เนี่ย หลักๆนะครับก็จะมีซอมบี้แมนมีซิลเวอร์แฟงนะครับมีมูเมงนะเอามา boost นะฮะจากแต่ก่อนเนี่ย boost ให้กาโร่นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมดูทรงแล้วน่าจะ boost ให้จีนอสแน่ๆครับเอาแบบยิงทีเดียวอยู่เลยนะผมดูทรงแล้วก็จะมีซุปเปอร์ดาร์กนะครับก็เรียกได้ว่าก็เป็นตัว the best เหมือนกันนะครับทั้ง6ตัวนะครับรวมถึงมูเมงนี่เอามา boost แหละเอามา boost โดยเฉพาะมันก็ไม่ใช่ตัวอะไรมากมายนะเอาเป็นตัวแจกแล้วกันว่างั้นเถอะ <laughs> กัน damage ก็ได้พอสมควรอยู่นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่า2ทีมนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ มาครับเริ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวเราดูกันนะครับโอ้หมูเมงนี่ครับ boost ให้จีนอส SSR จริงๆนะครับอย่างว่าเลยนะครับแล้วก็โดนกระดูกหักสวนคืนไปทีนึงนะครับจีนอส SSR รอบนี้เปี้ยงโอ้โหใส่แชมป์เก่านะครับตายไป2นะครับเหลือ4เท่านั้นแล้วก็ซอมบี้แมนล่วงล้มลงไปนอนกองกับพื้นอีก1นะครับจังหวะต่อไปทัตสึมากิเปี้ยงเข้าให้ครับ damage เท่าไหร่ครับ8ล้านเท่านั้นนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ boost อะไรเลยนะครับเพื่อนตายก่อนนะฮะ <laughs> แล้วก็ล้มลงนอนกับพื้นตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือจีนอส SSR นะครับเดี๋ยวรอดูว่า จะได้ใส่ ulti หรือเปล่านะหรือว่าจะโดนโค่นแชมป์นะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะโอ้โหดอกนี้ยังไงครับ โอ้โหไม่รอดเอ้ารอดครับโอ้เอ้าแพ้นะครับโอ้ เรียบร้อยครับสัปดาห์แรกนะครับเป็นสัปดาห์ที่แชมป์เก่าเนี่ยเสียแชมป์ให้ฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โห โดนโค่นแชมป์แบบนี้ก็เอาละครับมันแน่นอนครับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวรอดูนะครับน่าจะมีการพลิกแพลงเกมเกิดขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะมีการแก้ทางกันเกิดขึ้นนะน่าจะปั้นแบบจีนอสสุดๆมาเลยนะครับแล้วก็ทำให้เมทัลไนท์กับจักรพรรดิเด็กเนี่ยอึดขึ้นมาอีกนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนคืนเหมือนวันนี้ก็ได้นะฮะ <laughs> เนี่ยแหละครับความมันมันอยู่ที่ตรงนี้จริงๆนะครับมันมีการพลิกชนะกันบ้างนะครับจัดตัวนู้นตัวนี้มาสู้กันอาจจะมีพลิกเกมกันบ้างชนะแพ้เป็นเรื่องปกติไม่มีใครสามารถอยู่ยงคงกระพันได้ที่1ตลอดกาลนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของทีมปีศาจกันบ้างดีกว่านะครับว่าทีมปีศาจเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง มาดูที่ทีมแรกนะครับพลังอยู่ที่17ล้าน9แสนนะครับตีเป็น18ล้านเลยแล้วกันนะฮะก็จะมีฟินิกแมนนะครับมีด้วงมีโบรอสมีราชานั่นฟ้ามีโกเคสึมีเกียโรเกียโรนะครับเป็นกรอบแดงทั้งหมดนะครับแล้วก็ ปั้นนี่หูแต่ละตัวนี่ดาวแทบสุดทุกตัวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ดูเดือดทุกสัปดาห์เหมือนกันนะครับสำหรับทีมปีศาจทีมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกทีมกันดีกว่านะครับว่าพลังอยู่ที่เท่าไหร่นะแล้วสูสีกันไหมเดี๋ยวต้องลองไปดูนะฮะ ทีมนี้เนี่ยพลังอยู่ที่แค่3ล้านเท่านั้นนะแล้วดูเขาจัดทีมมานะครับทีมตัวตลกนะฮะ <laughs> น่าจะเอามาเหมือนให้แชมป์กันหรือเปล่านะน่าจะแพ้บายนะครับอย่างนี้ถือว่าอาจจะแบบโยกแชมป์กันเล่นนะฮะก็จัดแบบขำๆมานะน่าโดน skill เดียวก็น่าจะตายทั้งทีมแล้วนะครับสำหรับคู่ชิงก็ไม่น่าจะมันเท่าไหร่แล้วนะครับถ้าเจอกันประมาณนี้นะอาจจะต้องมีคู่แก้มือนะฮะอย่างนี้ เริ่มแล้วครับสำหรับคู่ชิงทีมปีศาจนะครับแล้วดูดิโอ้โหต่างกันฟ้ากับเหวนะฮะ <laughs> เรียบร้อยครับทีเดียวตายหมดเกลี้ยงเลยนะยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับดู พลังมันห่างกันเป็น10ล้านเกินนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่รองชิงแชมป์กันบ้างดีกว่าน่าจะมันกว่านะครับนี่ฮะ คู่รองชิงแชมป์นะครับพลังอยู่ที่12ล้านนะครับก็จะเป็นกรอบแดงทั้งหมดยกเว้นเกโลเกโลนะครับก็มีโกลิบาสมีด้วงนะครับมีโคเคสึมีวัคซีนแมนมีราชาทะเลลึกนะครับก็ทีมนี้ค่อนข้างโอเคหน่อยถึงพลังจะห่างกันเยอะก็ตามนะครับแต่ว่าก็น่าจะดีกว่าคู่ชิงเมื่อกี้นี้นะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่านะว่า2ทีมนี้เนี่ยจะสามารถยื้อกันได้นานขนาดไหนนะ มาแล้วครับเริ่มแล้วนะครับโกเคสึฝั่งขวาได้เปิดก่อนนะครับใส่หมัดเปี้ยงควายไปก่อนเลยครับทักทายฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามเหลือ5ตัวเท่านั้นนะครับแล้วตามด้วยโบล้อลูกเตะสถานฟ้าอีก1ทีครับเกโลเกโลและราชาทะเลลึกนะครับล่วงลงไปแล้วเหลือ3ตัวนะครับยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ ด้วงฝั่งซ้ายใส่คืนบ้างครับแต่ก็ได้แค่สะกิดสะกิดเท่านั้นนะครับเลือดแทบไม่ยุบเลยนะครับ เพิ่งจะ turn 1นะครับเหลือ3ตัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะสู้ยากพอสมควรนะฮะ พอเห็นอนาคตแล้วนะอย่างนี้ โบรอทักทายไป1ทีนะฮะก็ไม่เท่าไหร่ วัคซีนแมนดอกนี้ดูครับจะสร้างความเจ็บปวดให้ฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่า <laughs> เปี้ยงโอ้โห ได้เหมือนสะกิดนะครับเหมือนเอามดมากัดเล่นนะฮะ ก็น่าจะพอเห็นผลแล้วนะครับแต่ก็เอาใจช่วยนะครับให้เขาสามารถยื้อได้ไปไกลที่สุดละกัน เข้า turn ที่2แล้วนะครับก็ยังถือว่าโอเคครับยังไปได้สวยแต่โบลอสเตะดอกนี้ยังไงครับเปี้ยง โอ้โหดวงยังยืนอยู่ได้นะติดไม้ยอทอนะครับโกเกซึบอกเอาหมัดเปี้ยงควายไปกินโอ้ยทำ damage ใช้ได้อยู่ครับ เหลือ5แล้วนะครับ5-2นะฮะถือว่าโกเคซึหมัดเปี้ยงควายเมื่อกี้นี้ใช้ได้เลยนะฮะ รอดูครับไปยังโอ้โหเหลือตัวเดียวแล้วครับ1-5เอาอะไรไปสู้ครับ <laughs> โอ้โหใจสู้จริงๆครับยอมรับเลยนะทีมนี้ใช้ได้เลยครับ เอาละครับโอ้โหแต่ดอกต่อไปไม่น่ารอดแล้วครับโบลอสเตะดอกนี้ไปยังโอ้โหแทบจะสุดแล้วแผ่นดิน โอเคก็แพ้ไปอย่างสมศักดิ์ศรีนะก็ถือว่าโอเคนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ EP นี้แชมป์ก็โดนล้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแชมป์เก่าอย่างทัตสึมากินะครับผมก็รอดูสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงแต่ผมว่าน่าจะมันขึ้นเรื่อยๆแน่นอนสำหรับทีมฮีโร่นะครับก็ลองติดตามดูกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ